งานนี้ยังครับ ไหว้ครูไหว้ครูไหว้ครูอ้าวท่านจะขึ้นนะ สามยกสามยก ชนะเอาเอาเอาเข็มขัดมาหน่อยครับแม่พี่น้องให้การยอมรับว่าวันนี้ นี่ครับคือตระกูลมวยลูกกล่องฮะลูกทรายกองดินครับมุมน้ำเงินนี่นะครับ มวยที่สาม มวยคู่ที่สามนะครับ เรือรบตูจีบะหมี่เกี๊ยว บ้าบินตักสินนะคู่ที่สามต่อตัวนี้ครับ และมวยคู่ที่สี่ลามี่ลูกทรายกองดินภูผาโชติบางแสน คู่ที่ห้าบาลาล่าลูกทรายกอง กับเพชรทิ้งชมพู่สอศักดิ์สิน และมวยคู่ที่หกนะครับ กัดดาฟี่ MKT กับขุนหยกผู้กองโอ่งตม คู่ที่เจ็ด ก็เอาทางนี้ขึ้นก่อนเลยนะครับ ข้าวเป้งนะครับ ก้องจักรวาลนะครับมวยไทยกับกันสิบวัดกอง กลับไปก่อนเดี๋ยวโปรโมเตอร์มาไปหาใหม่ คู่นี้เป็นมวยคู่ที่ ที่สองนะครับ เป็นคู่ชิงแชมป์ของระหว่าง นาวฟัต เพชรชมพูนะครับ เพชรชมพูสอศักดิ์สินคู่ที่ห้านะ บางฮัทครับเอาเข็มขัดมาด้วยครับบางฮัทครับ บางฮัทอยู่ตรงไหนครับเข็มขัดมาด้วยนะครับ เอาชิงแชมป์เข็มขัดอ่ะ บางบาง ครับก็เป็นมวยเล็กแต่ว่าเป็นคู่ชิงแชมป์นะครับมามาก่อนมาก่อนน้ำเงินเนี่ยกันจะหมดกันจะหมดเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ ยกที่หนึ่งนะเข็มขัดหมายางเข็มขัด ยกมวยคู่ที่แปดนะครับ เสียมน้อย ติดล้อเกตกับฮูเซนสอจิตถนอมชาติคู่ที่แปดครับ ยกที่หนึ่ง เราช้านะ สามยกสามยกสองนาที อย่างนี้อยู่ที่ว่าใคร ครับใครจะไป ทำเลี้ยงตัวกันครับ ยกที่หนึ่งครับยกที่หนึ่งยกนี้ครับ เดี๋ยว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  แต่อาจารย์กระทบมาเห็นลูกนี้จะโดน เดินครับพี่น้องนะวันนี้ให้การยอมรับครับ ที่ นอกระวังนะเดิน หลบไปนะครับต้องประกาศวัด รถรถเนี่ยอะไรกับภาษาหมดโอ้ คือนี่คือผลงานของลูกชายกองดินมาชกหลายคนนะครับ ฟังนะเดี๋ยวแต่งตัวไปเลยนะลูกชายกองดินทุกคนเลย ประกาศคู่ไหนชกคู่นั้นเลย นี่ยังไม่หมดนะแปดคน ต่อไปยกที่สอง ต่อไปยกที่สองพี่น้องจะร่วมสนุกกันไปทางด้านไหนสักฝั่งเลยครับ แล้วแต่จะไปทางไหนกันนะครับ พี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลงครับยกที่สอง ยกที่สองพี่เลี้ยงลงครับ ยังแดงเตรียมเลี้ยงขาดด้วยครับยังแดงแล้วใครจะให้เกียรติที่ค่ายเลี้ยงขาดครับบอกในที่ได้นะครับยกที่สองแดงเนาฟัดน้ำเงินนักรบลูกชายกองดินยกที่สอง เดี๋ยวครับรอเดี๋ยวใครที่เช็คคู่มวยหน้าประตูแล้วมาบอกผมนะครับผมจะได้วางคู่มวยถูกนะครับ ใครเช็คคู่มวยแล้วมาบอกผมด้วยครับ ชกต่อชกต่ออีกยกที่สอง เห็นว่าเป็นมวยเล็กๆแต่ว่าต่อยกันสนุกนะครับต่อไปจะเป็นยกสุดท้ายแล้วนะครับ เดินมวยมาคู่ไหนแล้วคู่ไหนมาแล้วบอกผม ผมจะวางคู่มวย ยกที่สามยกสุดท้ายครับ ขวดน้ำขวดน้ำ น้ำเงินเป็นขวดน้ำหน่อยขวดน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวเหยียบลื่น มวยชิงแชมป์ที่นี่เราไม่ประกาศคะแนนนะครับชูเลยนะครับชูเลย เครื่องหน่อย ประกาศบอกพี่น้องนะครับมวยที่นี่ชิงแชมป์ไม่ประกาศคะแนนนะครับชูมือเลยครับ ชกต่อเลยชกต่อเลย คะแนนชูเลยนะครับชูเลยครับ อ้าวเข้ามาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คะแนนชูเลยนะครับ น้ำเงินชนะคะแนนครับ นักรบลูกชายกองดินครับ
ได้แชมป์ครับผมได้แชมป์ครับผม
ยังแดงยังแดงยังเพชรขาดอะไรยังแดง
ไอ้วิ่งมาเลยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย